รถธรรมดาขบวนสองสอง Suan son pradipath ปลายทางกรุงเทพหัวลำโพงกำลังเข้าจอดสถานีคลองบางตาลนะครับ และเดี๋ยวในช่วงเวลาใกล้เคียงกันนะครับ จะเห็นรถด่วนพิเศษทักษิณสามเจ็ดแล้วก็รถด่วนพิเศษสี่ห้า ที่พ่วงลงกันมานะครับ จะวิ่งผ่านสถานีคลองบางตาล ขบวนสามเจ็ดก็เป็นกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทาง Su-ngai Kolok นะครับสี่ห้าก็กรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทาง Padang Besar จะพ่วงรวมกันมาครับ หัวสองสองนะครับออกจากคลองบางตาลนะครับก็จะเห็นหัวของขบวนสามเจ็ดนะครับ กำลังวิ่งข้ามสะพานลอยต่อระหว่างจังหวัด นครปฐมกับราชบุรีนะครับ เราก็วิ่งสวนกันได้ไม่ต้องรอหลีกนะครับนี่คือระบบรถไฟทางคู่ ไปอย่างเร็วนะครับไม่ต้องคอยระมัดระวังรอหลีกกันนะ สถานีนี้ไม่มีการรับส่งของทางสะดวกนะครับ เนื่องจากตอนนี้เป็นช่วงทดลองทางคู่ สถานีคลองบางตาลเป็นสถานีไม่มีทางสะดวกครับ รอติดตั้งระบบสัญญาณเสร็จสิ้นนะครับโดย เปลี่ยนระบบใหม่เป็นระบบควบคุมในระบบคอมพิวเตอร์นะครับ ประชากรไฟฟ้าก็จะมีทางสะดวกกลับคืนมาครับ